กับภาพล่าสุด
โอเค ควงกระดูก
ค่ะ
งานกับหนุ่ม
คงตั้งแต่มหาลัยแล้วค่ะ <laughs> ก็คือเป็นเพื่อนกันค่ะไม่มีอะไรค่ะ
เห็นล่าใช่หนุ่มคนที่เป็นคนที่เชียร์จีบอยู่หรือเปล่า
ก็คือคนนี้แหละเนาะที่เป็นข่าวอยู่ด้วย
ไม่ใช่เลยค่ะอันนี้เป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วก็คือภาพที่ออกมาหลังๆไม่เป็นเพื่อนกันหมดเลยค่ะคือไม่
อืมใช่หนุ่มก๊อฟหรือเปล่าคะไฮโซก๊อฟ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะก็จริงๆอย่างภาพที่เพิ่งออกมาไม่ว่าจะกับเพื่อนกับพี่ฟานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วเป็นครั้งที่ไปด้วยกัน
อืม อืม
ทั้งหมดแต่ว่าภาพมันออกมาทีละช็อตกับคนนี้ทีนึงคนนั้นทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แสดงว่ากับหนุ่มคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่เรามีข่าวว่าคุยได้อยู่
อืม
ไม่มีค่ะไม่มี
อืมความสัมพันธ์กับหนุ่มก๊อฟตอนนี้เป็นไงบ้างคะมีอะไรคืบหน้าบ้างไหมเอ่ย
ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะตอนนี้โสดค่ะ
อืมอืมแต่ก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่าแบบมีหนุ่มนอกวงการเข้ามาคุยในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยหายไปไหนแล้วอะคะ
ค่ะ ก็เป็นแค่นั้นนะ
อื
<laughs> ก็คือเป็นแค่เพื่อนกันอยู่แค่ตรงนั้นนะคะตอนนี้ไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ
ม อืม
คือก็คือเหมือนหยุดความสัมพันธ์หยุดการพัฒนาไปแล้ว
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้ทุกๆคนก็คือเราก็คงสภาพไว้ในการเป็นเพื่อนกันแค่นั้น
เพราะอะไรคะ เพราะอะไร
ทำไมถึงไม่มีพัฒนา
เพราะอะไร ก็รู้สึกว่ามันแค่นี้ดีกว่าค่ะแค่นี้ดีกว่าคือถ้าอะไรบางอย่างที่มันมากไปกว่านี้มันอาจจะแบบไม่ดีกว่าแบบเนี้ยฉันรู้สึกอย่างนี้มันดีที่สุด
เพราะเราไม่มีเวลาหรือ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเวลาค่ะแต่คือแบบเหมือน เกี่ยวกับตัวเราเองด้วยแล้วก็ความรู้สึกมัน อธิบายกันยากอะค่ะ
คือเขาไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
อะไรนะคะ
เขาไม่ใช่แล้ว
ก็รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครที่แบบเราไอ้นี่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกลัวไหมคะว่าแบบว่าไม่มีใครสักทีจะคนจะบอกว่าเอ๊ะเราเป็นทอมเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็คือจริงๆ เหมือนจริงๆพูดตรงๆว่าเป็นคนชอบคนยาก
อืมอืม
ชอบคนยากมากแล้วแบบกว่าใครสักคนหนึ่งที่เราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบเขาหรือว่า
อือหือ
มันคลิกจริงๆอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆถามว่าช่วงนี้มันก็มีไหมมันก็มี
อืม
แต่มักจะไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืม
ไม่ใช่นิสัยที่จะแบบไปอะไรกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม สเปคเราเป็นยังไงคะสูงแค่ไหน
สเปคอุ้ยสเปคไม่สูงเลยค่ะคือเชียร์รู้สึกว่าคนที่เราชอบเป็นคนสบายๆเป็นคนแบบ
อืม อืม
อาจจะ มีสไตล์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อือหืออือหือ
ติดติดหรือแบบประมาณอย่างนั้นนะคะคือมันมักจะมีมุมที่ดูแล้วมันไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่เข้ามานี่ไม่มีใครถูกใจเลย
ที่เข้ามาตอนนี้พูดตรงๆไม่มีใครที่เราอยากจะนี่เลยค่ะอยากจะแบบเหมือนพัฒนาด้วยเลยแต่ว่าอย่างที่บอกคนที่เราอยากจะพัฒนาก็ไม่ได้
อืมอืม
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
แสดงว่าคนที่เราอยากพัฒนานี่เขามีแฟนอยู่แล้วเราก็เลยต้องหยุดไว้แค่นั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะใช่คืออย่างที่บอกแบบคืออันนี้ไม่ใช่เคสแรกด้วยนะคือเคยมีเหตุการณ์ประมาณนี้มาแล้วว่าเหมือนชอบคนเนี้ยแต่แบบ
อืม
เขามีเจ้าของแล้วอะไรเงี้ย
หมายถึงใครหรือเปล่าเป็นพิเศษ
ไม่ได้หมายถึงใครค่ะไม่ได้หมายถึงใครเลยค่ะ
อืม
กลัวคนจะมองว่าเราเรื่องมากไหมแบบเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลือกมากแต่ไม่ได้สวยแต่เลือกมากค่ะ
เออ
<laughs> ก็คือ มันก็ตัวเราครบอะค่ะคือบางทีคนก็บอกอย่างนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มันเป็นเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เรามีความสุขก็อยู่ที่เรา
อืม
เราเลือกเร็วๆเราคบไปไม่มีความสุขเราก็ทุกข์อีกอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรช่วงนี้
อือหือ
happy กับแบบนี้ก็โอเคแล้ว
กลัวหนุ่มๆหดหายไหมคะ
คือส่วนตัวถ้า
หดหายไหมแค่นี้ก็หดแล้วแหละ
เออ
<laughs> ก็ไม่ได้กลัวค่ะ ก็ไม่ได้กลัวอะไรค่ะแต่ว่ามัน เหมือนมันก็มาให้เรารู้จักเรื่อยๆอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าฮอตแบบเยอะอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าก็ศึกษาทีละคนก็โอเคค่ะ
ตอนนี้เราก็ดูอยู่ใช่ไหมคะไม่ได้ปิดอะไร
คือส่วนตัวถ้าพร้อม
ตอนนี้จริงๆไม่ได้ปิดคุณโตไม่ได้ปิดเลยค่ะแต่ว่า ยังไม่ได้มีใครที่เรารู้สึกว่ามันใช่เท่านั้นเอง
แต่สมมติใช่เนี่ยพร้อมที่จะเปิดตัวไหมคะ
ยังไม่มีใครนั่นเอง
โอ้ยสบายอยู่แล้วค่ะคือถ้าใช่เนี่ยแล้วทุกอย่างมันโอเคอะแบบเหมือนเชียร์สบายๆอยู่แล้วค่ะคือไม่ได้ปิดหรือแบบอะไรนะ
อืม ต้องผ่านสายตาเพื่อนๆบรรดาเพื่อนๆของเราก่อนหรือเปล่าเอ่ย
ก
แบบมีใครเข้ามาต้องแบบ
็ อาจจะเป็นคนที่ช่วยดูแล้วกันแต่ถึงขนาดว่าถ้าเพื่อนไม่แล้วเราโอเคเราจะฟังเพื่อนขนาดนั้นไหมมันก็ไม่อะค่ะ
อืม อืม
แต่ก็อาจจะแบบฟังสิ่งที่เพื่อนพูดมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมกับคนที่มีเจ้าของแล้วนี่ไม่ได้หมายถึงพี่สเตฟานใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้ทับทิม
สเตฟาน <laughs> คือพี่สเตฟานก็คือเป็นพี่ชายจริงๆค่ะไม่ใช่
อืมอืม
ไกลสเปคมากเลยสเตฟานมีสไตล์แต่ไม่ใช่แบบนี้
เออเออ
<laughs> คือเป็นลักษณะเป็นพี่น้องที่รักกันจริงๆค่ะมีอะไรแบบแต่พูดถึงจริงๆพี่ฟานเนี่ยถือเป็นเพื่อนผู้ชายในวงการนะคะ
อือหือ อืม
ที่เรากล้าคุยกล้าเล่าอะไรกับเขาเยอะที่สุดละ
อืมอืม เขามีมาเล่าเรื่องทับทิมให้ฟังบ้างไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้อะคะ
อืม
ต้องบอกว่ามีช่วงไหนไม่พูดถึง
<laughs>
<laughs> ก็เป็นกำลังใจให้แหละค่ะเพราะว่าคือเราก็รู้สึกว่าเราเห็นความตั้งใจเขานะสำหรับ
อืม
เคสนี้
อืมอืม
แสดงว่าตอนนี้เขาหวานกันมากเลย
หวานกันมากไหมคงต้องไปถามเขาเองค่ะแต่คือมุมเราคุยกับพี่เขาเราก็จะรู้ว่าแบบเหมือนเขาตั้งใจ
พูดถึงคนนี้อืม
ก็คือพี่เขาปรึกษาเราตลอด
ก็ประมาณนั้นค่ะคือก็มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังแล้วก็มีอะไรก็จะปรึกษาแบบเหมือนถามความเห็นมากกว่าว่าเฮ้ยอย่างนั้นดีไหมเพราะว่าคือกับละครเรื่องล่าสุดเราก็เล่นด้วยกันก็จะเหมือนเห็นถึงสไตล์เห็นรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม